กรณ์ ณรงค์เดชชมเปราะเลือกคนไม่ผิดได้นางเอกสาวศรีริต้าเป็นภรรยา สวยสง่าออร่าไร้ที่ติจริงๆ แถมยังวางตัวดีมาโดยตลอดสำหรับริต้า ศรีริต้า เจนเซ่น ไม่แปลกใจที่สามีนักธุรกิจหนุ่มกรณ์ ณรงค์เดชเนี่ยจะทั้งรักทั้งหลงสุดๆเลยล่ะค่ะ แม้ว่าตอนนี้นั้นจะมีพยานรักด้วยกันแล้ว1คน แต่ดีกรีความหวานเนี่ยไม่ได้ลดน้อยลงเลย และล่าสุดหนุ่มกรณ์นั้นก็ได้เผยคลิปของสาวริต้ากับบทลูกสะใภ้ตระกูลณรงค์เดชจูงมือคุณพ่อสามีเดินเล่น ออกกำลังพูดคุยกันอย่างอบอุ่นเป็นกันเอง พร้อมแคปชั่นระบุว่า หนึ่งในเหตุผลที่รักผู้หญิงคนนี้หมดหัวใจ ทั้งนี้หนุ่มกรณ์นั้นก็ได้เอ่ยปากชมศรีริต้าคนสวยอีกด้วยว่า ตอนแต่งงานนั้นก็ไม่คิดว่าจะได้ภรรยาที่สุดแสนประเสริฐ ได้แม่ที่ดีของลูก แถมเรื่องธุรกิจก็ช่วยสามีได้ดีเยี่ยมอีกด้วยล่ะค่ะ
ไม่คิดว่าจะได้ภรรยาที่สุดแสนประเสริฐได้แม่ที่แบบดีที่สุดของลูก
ทำทุกอย่างนะตั้งแต่ Art Director เองออกแบบ
และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ